คันไม้ไผ่คือเก่าครับ ผมเตรียมมาคันเดียวครับมื้อนี้ <laughs> โอ้ตัวใหญ่ครับ โอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ สวัสดีครับเต้ยบ้านนอกครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube บ้านนอกครับมื้อนี้พาทุกท่านมาตกปลาอยู่แม่น้ำสงครามเนาะครับเนาะก็จะเป็นเหยื่อห้ำเนาะตกปลาหน้าดินครับก็คันไม้ไผ่คือเก่าครับ ผมเตรียมมาคันเดียวครับมื้อนี้ <laughs> มาหลายคันเลยมันจะ ลำบากเนาะเพราะว่า ปลามันค่อนข้างที่จะตอดดีอยู่ครับปลาน้อยดอกวะ เฮาวัดหลายๆคันนี่ มันสับสนครับใส่คันเดียวเลยครับมื้อนี้ก็ บ่ยาวปานใดครับ ทุนก็ ทุนเก่าเนาะมานำจุดีครับ จุดีก็โดนๆค่อยได้ออกบ้านมาเล่นนำครับ จุดี เดี๋ยวให้จุดีแล่นเล่นสักพักหนึ่งก่อนครับ อยู่นี่มันมีเจ้าถิ่นครับสองตัว เห็นจุดีนี่แล่นใส่เลยครับ มันนึกว่าหนูคือเด้อ เอาเหี่ยวจ่อยบัดนี้โอ้ สภาพไม้มื้อนี้ก็เละพอสมควรครับ ก็ เนื่องจากมันมีผักตบเข้ามาเนาะ ก็เลยแหวกออกแค่นิดนึงครับเพื่อที่จะ พอตกปลาได้เนาะแต่บ่ฮู้ว่ามันจะ ดึงขึ้นบ่ครับย้านมันไปติดผักอันนี้ล่ะ จะแต่งพื้นที่เรียบร้อยก็จะได้ประมาณนี้แหละครับ ก็พอตกได้เนาะครับเนาะมันมีผักตบแล้วก็ พวก กิ่งไม้อิหยังเข้ามาครับ ผมก็เลยรื้อออกจักหน่อยนึงเนาะ พอให้มันหย่อนได้ครับ มาครับเหยื่อแรกเราเนาะ เบ็ดใส่เบ็ดเบอร์12นะครับ เบอร์เก่าเราล่ะเนาะ ลองเบิ่งครับ โอ้ตัวใหญ่ครับ โอ้ แป๊บนึงครับแป๊บนึง อ๋อใส่สวยแล้วครับตัวนี้ ปลานกเขาหรือปลาพรมเนาะทางบ้านผมจะเอิ้นปลานกเขาครับ ตัวแรกเข้าครับใส่ใหญ่อยู่ โอ้โห หมอหน้าครับตอดจมว่าแม่นปลาใหญ่ เอาไหม ปลาหมอหน้ากำลังเข้าครับมันได้ยินเสียงตีน้ำเสียงตัวใหญ่บอนนั่นแหละเนาะ <laughs> ครับตัวที่สองครับ ปลากระดีปลากระเดิดครับ มาแล้วครับใหญ่อีกแล้วโอ้ โหตัวน้อยๆนึงดินแห้งเด้อปลากาครับแป๊บนึง จักปลาพวกนี้มันเอาแห้งมาแต่ใส่หลายครับ โอ้ตัวซ้ำนี้ดิ้นว่ามันตัวใหญ่แห้งครับแต่ก็สุดยอดแล้วครับปลากาเนี่ย เอาไว้ก่อนเนาะ ตัวที่สองตัวที่สามนะครับ โอ้ ปลากระดีครับเต็มเลย อ่านทุนค่อนข้างยากครับบ่แนะนำให้เอา มาตกปลาหน้าดินนะครับทุนอันนี้ ถ้าเกิดหาคันชิงหลิวได้ก็แนะนำให้ใส่ชิงหลิวพู้นล่ะครับ ใส่ทุนชิงหลิวเนาะ มันจะอ่านทุนง่ายกว่าครับ อันนี้ถ้าเกิดเราบ่ตกฤดูเราจะอ่านทุนบ่ออกครับว่าปลา ลักษณะใดควรดึงโอ้ปลาขาว เอ้า ไปแป๊บนึงครับ ปลานกเขาหรือปลาพรมเนาะมันตัวน้อยครับ <laughs> บ่แม่นปลาขาวอีไทยบ่แม่นฮะ ลูกปลาเดี๋ยวเอาไว้ก่อนครับเอาค่อยปล่อยมันแต่หน่อยนึง เอาเข้าปลาแหน่นิดนึงครับปลามันค่อนข้างจะอยู่ใน ปลาตัวเก่าเลยครับ โอ้ ลูกปลา <laughs> แป๊บนึงครับ นะครับ มาอีกแล้ว ซ้ำตัวที่ได้บางใดนี่เลยครับ <laughs> เอาไว้ก่อนครับ โอ้ย เอาลงแล้วก็ลากจั่งซี้ อย่าแม่นปลากาอยู่ครับ มาแล้วครับ ตัวใหญ่เลยครับตัวนี้ โอ้โห หักขาด หักขาด บ่ค่อยพ้อตัวใหญ่ปานนี้เด้ ตกปลาจุดนี้ โอ้ เสียดายแฮง ดึงวืดเดียวครับ เบ็ดกลางเลย แบตเบิดแล้ว อยู่ครับตัวนี้ เดี๋ยว แป๊บนึงครับ แป๊บนึง วางกล้องก่อน โอ้ อู้ เบ็ด อู้ดึงเข้าไปบักแห้งเลยครับ โอ้กว่าจะกินครับตัวนี้ ถือว่าใส่งามเลย <laughs> นะครับ เดี๋ยวเราไว้ก่อนเนาะให้เต็มปากนะครับ โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ ปลาน้อยตอด วัดบ่ติดครับมันเบ็ดเน่ามันเปลี่ยนดวงใหญ่ใส่ ต้องทาปลาใหญ่กินเนาะ ไม่หยัง โหปลากาปลาปลาเข็ง ตอดเบ็ดเสียจังหวะเลยครับมึงเลยเนี่ย <laughs> จักจะวัดจักจะบ่กล้าวัด ตัวกระติดมา วัด ใส่งามอยู่เนาะ เพราะว่าตัวซ้ำนี่อยู่ในห้วยผมนี่หายากเด้ครับ ห้วยบ้านผมนี่ ตัวใหญ่อยู่เนาะ โอ้โหตอดไหม ตอดสะบัด ลากแล้วครับ ตอนนี้ เบ็ดหนาจะอยู่พื้นครับ ปลาตอดก็เลยบ่รู้สึกตัวมันลากอยู่ ว่าแล้วครับปลาเข็ง หัวหน้าครับ ตอดดีแต่นายแต่ว่าบ่ค่อยถึกเบ็ดครับ <laughs> โอ้ตัวนี้ครับตัวนี้ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง จะบ่ได้ครับตัวนี้ ยิงแห้งครับ โอ้ ใส่ใหญ่เลยครับ สุดยอด <laughs> ปลานกเขา ครับดึงไม่แห้งปานใด เอาไว้ก่อนเนาะ เต็มปากเลย ตอนนี้ แดดก็ไล่แล้วครับ <laughs> บ่ได้เตรียม ร่มเตรียมอิหยังมาเลย แต่ว่าปลาก็เริ่มเซาตอดแล้วครับในช่วงบ่ายๆนี่ สงสัยก็จะได้พอแล้วเนาะ มาเบิ่งเหยื่อนี่ก่อนครับ ปลาเราได้มาหลายแล้วล่ะ ตกรอบนี้บ่ได้อ้อยไว้ครับ ปลามันก็เลยบ่ค่อยเข้าปานใดเนาะแต่ก่อนหน้านี้อ้อยไว้อยู่ คลิปก่อนหน้านี้นะอ้อยไว้แต่ว่าปลาน้อยเข้าครับ อันนี้บ่ได้อ้อย ปลาน้อยก็เลยบ่ค่อยเข้าหลายแต่ว่า มีปลาใหญ่มาเสย นี่ครับเป็นจั่งซี้ล่ะ ตอดสักพักหนึ่งมันก็ร่อนเนาะ บ่รู้ว่าจะ เป็นปลาอิหยังนะครับ นี่เป็นปลาเข็งบุ ปลาเข็งหรือปลาหมอนามันหลาย โอ้ เอาละครับเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งปลาครับมื้อนี้ ปลาเราได้ หลายปานใดเนาะ นะครับปลาที่เราได้มื้อนี้เนาะ ปลานกเขาก็3ตัวครับปลานกเขาหรือปลาพรมล่ะแล้วก็ปลาก่าหรือปลาอีก่ำเนาะมาตัวหนึ่งครับตัวน้อย แล้วตัวนี้ผมจะปล่อยครับ ไปแม่ทางพุ่นทางไปนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ไปแล้วโอ้ แล้วก็ ปลานกเขาน้อยอีก2ตัวครับตัวปลาพอเห็นนี่เด้ ครับ ไปแล้วโอ้ ไปบ่ถึงทาง ครับปลานกเขาตัวน้อย2ตัวเนาะอุ้ย แล้ว <laughs> ปลาที่เราเหลือ3ตัวนี้ครับ ตัวใหญ่อยู่เนาะมันปรากฏพอ ยกสะดุ้งได้ครับก็เลยเอามานำ นอกนั้นก็มีแต่ปลาหมอหน้าเนาะ เดี๋ยวพอกันอยู่บ้านพุ่นละครับ ไปแล้วปลาตัวนั้น ใส่ระบุ
ผู้ใดย้ายล่ะวะ
ประมาณ
เก็บผักอะไรมาแม่
อยู่เด้ อยู่น้ำบ่ <laughs> ขาสั่นเลย อิ่มไป
ก็บ้านนอกที่บ้าน
ใกล้สิแล้วแล้วตึงตึงตึง
ตัวที่เจ็ด
แอมมี่เบอร์รี่ โอ้ยชื่อหมา
ตัวที่เจ็ด
ต้องล้วน
มีมี
ล้วนให้
ได้อิหยังก่อมื้อนี้ได้อิหยัง
ปลาเงินกับปลาทองปลาเงินปลาทอง
ปลาเงินปลาทอง อยากได้ ไหนมาเลี้ยงละ
แล้วก็มีตัวสีดำนำ
ตั้งชื่อเบิดไป
เบิดแล้วแต่หาจำบ่ได้
หลายตัวเลยจำบ่ได้
จำบ่ได้ จำบ่ได้
ที่จำได้นี่ชื่อหยังแน่
จำบ่ได้หาตัว
พันเงินมีบ่พันเงิน
บ่มีหรอกไม่เอา
พันเงิน
เฮ็ดลาบเนาะครับลาบแบบสุก ปลาพรมหรือปลา นกเขาที่เราได้ล่ะครับเนาะ
เงิน
ลาบให้มันเย็นซะก่อนให้มันเย็นซะก่อนใส่
อันนี้แม่ก็จะต้มหัวเนาะ หลายๆคนก็บอกว่าหัวปลาพรมนี่มันเหม็นนะครับ แต่ว่าปลาทางบ้านผมนี่เอิ้นว่าปลานกเขาเนาะเดี๋ยวจะลองต้มให้เบิ่งครับมื้อนี้ <laughs> หน้าแล้งครับ <laughs> หน่วยส่ำนี้ก็ถือว่าใหญ่สุดแล้วล่ะ หน้าแล้งเรา
ไปเอาฟ้าจุดหนังตกไปก็ลืม
กินบักแตงอ่ะ
เดี๋ยวค่อยกิน
ได้เลย
ขั้นตอนการปรุงรส
เย็นละ ครู่
เป็นเตี้ยง
มาซีเบิ่งบ่แม่ครัว
เอาเลยแล้วเลย
<laughs> มั่นใจได้บ่
แล้วแล้วลูก
เอ้ โอ้
หอมแดงกิโลละ40 บาท กิโลละ40 บาทเท่านั้นครับหอมแดง
น้องใหม่นี่ก็
เรียบร้อยครับ
เอิ้นแม่
มื้อนี้ ลาบปลาเรา
มาเด้อครับเด้อกินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย
มาเด้อค่ะเด้อกินข้าว
ลาบปลาลาบปลา
พ่อลาบปลา
ข้าวกับลาบปลา
แม่ต้มหัว หลายๆคนว่าหัวมันเหม็นครับปลาพรมหัวเหม็นว่าซั้นแต่ว่าที่จริงแล้วมันบ่เหม็นนะครับ ทางบ้านผมนี่เอิ้นว่าปลานกเขา จากสภาพน้ำหรืออาหารที่มันกินเนาะครับมันอาจจะเฮ็ดให้ปลาชนิดนี้มันบ่เหม็นน่ะเนาะนะครับ มื้อนี้ก็มากินข้าวนำกันครับ แกงเข้าไปนำครับ
เข้มข้น ครับนะ เช้ากินอาหารทะเล เอา อาหารทะเล อร่อยอร่อย <laughs>
อืม
แซ่บเลยเนาะ
<laughs> กินข้าว
กินข้าวกับปลาหมึกบ่เพิ่นนี่
ตัวใหญ่ ออก
ปลาหมึก
น้องแย่กินข้าวลูก อืม
ยาตายอรไทย
ตายตายตาย
ตาย ตายอรไทย
ตาย ตายว่ามันตาย
ตายอรไทยคอยสุดสะท้อน ตายตาย
ตาย
ตาย
อรไทย
ตายอรไทย